พี่น้องประชาชน
นี่ครับ เรา มาดูกันนะครับว่าวิธีการ เล่นปีนป่ายของผมเป็นยังไงครับ นี่ครับต้นจะมีต้น มะไฟนะครับ แล้วก็ครับวิธีปีน
เดี๋ยวพี่ถือให้เดี๋ยวพี่ถือให้
ไม่ต้องถือ เล่นขึ้นมาแล้วปัน ปันขึ้นมาก่อนแล้วปันถือยายเลยนะ โอเคนะครับ ให้รู้นะ สิบสองโลนะครับ อ่าวันนี้ ขึ้นอยู่บนต้นไม้แค่นี้แหละ แล้วก็ ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ
เออ โอ้ช่างแน่นอนแท้ว่ะ
มาสิบสองปะมาดูกันว่าวิธีการ ขึ้นแบบนี้เป็นยังไง แล้วมะไฟก็โคตรเหลืองเลยนะเนี่ย
ไปโชว์มะไฟ
นี่นะครับมะไฟ เหลืองเหลือง เหลืองสมุนเลยครับ